สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปู่ตาทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระใหญ่เนาะค่ะ ค่ะ เป็นวันหยุดหอปิดเนาะค่ะท่านผู้ชม แอดไอก็ได้มาตามแนวทาง ช่างเสยเนาะค่ะ ความฝันช่างเสยค่ะ งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าเต็มๆเนาะค่ะท่านผู้ชม ช่างเสยให้เก้าศูนย์สี่มาเนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าหาซื้อบ่ได้ก็เลยไปเอาหกสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ งวดนี้ค่ะ แอดสิมาตามความฝันช่างเสยให้เนาะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ได้ยินว่าได้โชคได้หมานเต้
แม่น
โอ้ ใครก็ยิ้มอยู่ว่ากัน
เออ
ครับผมได้โชคได้หมานโอ้อันเป็นยังไงก็ค่อยๆได้ก็สร้างเสยเพราะความไปบอกให้ฟังเนี่ย
เออ โอ้ย ปู่เพิ่นให้เก้า เก้าศูนย์สี่เนาะ
ครับเก้าศูนย์สี่ครับ
เก้าศูนย์สี่ค่ะ
ลบเป็นนำเข้ากันหาซื้อบ่ได้เนาะเก้าสี่ก็ซื้อบ่ได้เนาะ
เออ
ซื้อยากแท้ว่าเอาหัวลงวะ
เอาหัวลงเลย
ลง เก้าสี่มันถือเลขอันเด้
ครับ โอ้
เออก็เลยเอาหกสี่ตัวบาทนี่
ครับผม แล้วหกสี่
แม่น
ก็เลยได้จ้อย โอ
อืมสี่หกหก้สี่
นี่แหละครับเพิ่นไปขี่ดวงดีก็พอเฮ็ดเพิ่นว่าอ่าได้ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะอ่าสองใบเจ้เออครับผม
เออลอตเตอรี่ก็ได้สองใบ
โอ้ย ครับผมสองใบลอตเตอรี่ครับผมได้สลากกินแบ่งรัฐบาล
เออเออ
ครับผมอ่าได้สองประมาณสองใบนะสร้างเสยเนาะ
ครับ
ครับได้เตรียมเตรียมก็ถือว่าดีใจเด้ครับเป็นเงินเทวดา
แม่น
ครับตามที่จริงนี่ไปตั้งใจไปซื้อเก้าสี่
ค่ะ
อืม
อ่ามันหาบ่มีเด้
ค่ะ
อ่าต้องดึงหกสี่ทันที
ค่ะ
ครับผมอ่าครับสร้างเสยเพิ่งก็ได้แล้ว ครับ ดีใจว่าสร้างเสยเงินเงินเทวดานี่
โอ้ยดีแล้วเนาะ
เด้
ดีใจแล้วเนาะ
โอ้ครับผมส่วนสิได้เนาะ
ว่าว่า ว่าจะได้หลายกว่านั้นอยู่มันหัก
ทำทำทำสถิติได้เลยบอกว่าเก้เงียนบอกว่า อ่า ไอ้ไอ้เสยว่าท่านว่า เจ้าจะเฝ้าซื้อต่อข้าเขาพรรษาว่าท่านว่า <laughs> ครับอ่า
เออ
เออครับผมงวดนี้สร้างเสยจัดให้เบิ่งเลย
เออ
ครับดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลโชว์เลยหกสี่ครับได้อีหลีครับพี่น้อง
เออ
อ่า ครับผม อัน เป็นไหนงวดนี้สร้างเสยปูได้ไปบอก ไปได้ไปเข้าฝันไปครับ
ว่าเพิ่นซื้อรถเก๋งไปให้แหม
เอา
รถเก๋งรถแม่น
อีหลีตีสร้างเสย
มื้อเลขออกปั๊บ มื้อที่สองมื้อวันที่อั่น สิบเจ็ด
ครับผม
เพิ่นเอารถไปให้รถเก๋งแหมโอ้ยบอกคือคนจริงลูกคนจริงลูกแหม้ลูกเดียวเลย
โอ
อันความฝัน
ฝันว่าปูนี่เอาเอารถไปเก๋งไปให้
รถเก๋งคันสีขาวไปให้เลย
ป๊า
เก๋งคันสีขาว
ดคันสีขาว
แม่นคันสีขาวไป จอดไว้หน้าบ้านเลย
จอดไว้หน้าบ้านสร้างเสยเลย
แม่น
ครับบ้านเลขที่สร้างเสยตัวใดครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้าอ่า พี่น้อง
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าห้าอีกแล้วไอ้หลัง หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
บัดนี้รถเก๋งคันที่ปูเอาไปให้นั่นมีป้ายทะเบียนบ่สร้างเสย
ยังบ่มีหยังเลย
ยังบ่มีหยังเลยป้ายแดงเลยตัวนี้
แม่น ไฟแดงก็บ่เห็นเห็นตั้งแต่อัน บ่ได้บ่อ่าเห็นตั้งส่วนมากไปจอดไว้หน้าบ้านมันสิออกเลขที่บ้าน
โอ
คือสุดก่อนน่ะจำได้บ่ยิ้มจำได้บ่
้ ครับผม
แต่ว่าสุดนั้นบ่ได้ถ่ายเด้
ครับ
สุดนั้นสุดก่อนๆน่ะบ่ได้ถ่ายสุดมันออกเออ
ครับช่วงนั้นบ่ได้ทายนะครับเป็นช่วงฝนเนี่ยยิ้มก็บ่ได้มา
แม่น
ครับผมบัดนี้ป๊าดฝันว่าต้องวดได้ตัวนี้
แม่น
ฝันว่าปู่เอารถเก๋งไป
แม่นรถเก๋ง Honda สีขาว
ฮอนด้าสีขาวพร้อม
แม่นไปให้เลยเอาเอามาเอาให้ลูกให้หลานไว้ใช้ไว้สอยว่าซั่นเด้
ป๊า ด อืมบ้านเลขที่คือ
หนึ่ง
หนึ่ง
ห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
ครับหนึ่งห้าเก้าโอ้ช่างเสยก็รับเอาอย่างดี
โอ้ยก็เอาแล้วเนาะเพิ่นเอามาให้เนาะ
ครับปูปูได้เรียกกุญแจให้ป่ะครับ
ให้ให้หมดเลย
ให้เบิด
ไอ้ทั้งกุญแจทั้งรถเอาเอาไว้ใช้ไว้สอยว่าซั่นยามฉุกเฉิน
ป๊า ดครับบ่แม่นปูสิให้โชคใส่
เออ
ก่อนออกพรรษาติ
เอ้ยก็บ่แน่แหละส่วนมากอืม
ครับ ครับเพราะว่างวดนี้เด้อครับงวดออกพรรษามาช่างเสย
แม่นแม่น
ครับผมงวดนี้แหละครับ
งวดนี้ออกแท้เต็มๆโอ้ยใส่ออกพรรษาเต็มๆเลยแม่น
โอ้ออกแท้เตรียมเตรียมบ่ซั่นว่าเพราะว่าได้ของนี่เนาะ ครับบัดนี้สร้างเสยมักมักตัวใดฟันจังซี่แล้วครับสร้างเสยได้ตีเป็นตัวใด
โอ้ยมักเลขที่บ้านแล้ว
เด็กที่บ้าน
แม่นหนึ่งห้าเก้าแล้ว
หนึ่งห้าเก้าอ่า
ค่ะ
แม่น
พี่น้องอ่า
สามตัวเน้นๆเลยนะคะ
ครับนะ แอดยิมพามาตามได้สามตัวถือว่าเป็นความโชคดีของเอฟซี
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันแบบนี้เด้บัดนี้
เด้ เมื่อคืนฝันอีก
เออ
อ่ะว่าจังไดสร้างเสยฝันบ้างได้ครับ
เห็นงูมาหาหลายหลายแหม
งู
เห็น
ทั้งงูน้อยงูใหญ่เกี่ยวกันพันกันมาเล่นมาหยังนำสิแหม
ป๊าด
มาหาแหม
อ่า เอฟ ซี ครับ
สงสัยเลขล่างย่านเจ็ดเจ็ดอยู่
เลขล้านย่างเจ็ดเจ็ดเอาแล้วพี่น้อง
ย้าน
เจ็ดเจ็ด
อ่าเขียนเจ็ดเจ็ดลูกเออ
หลายอีหลีเด้
งูนะติครับ
งูทั้งเกี่ยวขดกันเป็นกอง
ความ
ทั้งเลื่อยยาว
ความฝันนี่ฝัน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 อยู่ไสครับอยู่เฮือนเจ้าของบ่
ฝันอยู่บ้าน
โอ้งูนี่งูนี่เกี่ยวอยู่อยู่
แม่นเตรียมเฮาอยู่เฮาไปไปไสก็ไปนำ
ป๊า ดครับอ่ะ
ไปไสก็ไป
อืม
อยู่โซนไหนก็ไป
ถือว่าฝันดีเป็นบ่ครับจังเสยนี่
ดีครับดี
ครับ
ฝันดี
เออย่านแต่มาล่างนี่เจ็ดเจ็ด
แม่นล่างย่านเจ็ดเจ็ด
อ้าวพี่น้อง ตัวลงทุนบ่หลายตัวนี้
แม่น
ครับผม
สองตัวย่านเจ็ดเจ็ด
สองตัวในย่านเจ็ดเจ็ดฮะ
สิได้หาลอตเตอรี่ไว้อยู่
ครับ ฟ้าวไปหยิบไปหาไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อ
อืม
อ่ะแอดยิมก็สิได้โทรสั่งเก้จิตเก้เหียนคือกันเพราะว่าอ่าลอตเตอรี่มันสิเบิดก่อนครับเจ็ดเจ็ดจังซี่หรือว่าหนึ่งห้าเก้าอาจจะเป็นหนึ่งห้าหรือว่าหนึ่งเก้าก็ได้เพราะว่าเมื่อคืนนี่ปู่แห่งวาอยู่ครับช่วงไปเบิ่งอ่าเพิ่นมาส่งงานครับเห็นรถแบบทะเบียนเพิ่นบักเบนน่ะครับสิบเก้าแล่นออกจากประตูบ้านครับสิบเก้าชัดๆเลยดิครับเออยังชัดเจนเลยก็มา
จ้ะ
เลขเลขเลข
ตรงกับความฝันทางเซยพอดี
ก็เลขตัวเดียวกันเนาะ
เลขตัวเดียวกันครับ
ค่ะ
ตัวเดียวกัน
ห้าหนึ่งห้าเก้าเห็นบ่ครับกันมา
หนึ่งห้าเก้า
อ่าสลับเลนก็คือหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
เก้าห้า
ห้าเก้าเออครับประมาณนั้น
คืองวดก่อนมันก็สลับกัน
ครับฝันว่าปู่เอารถไปให้ เอาเบอร์ฟังดีๆพี่น้องเด้อเอารถเก๋งคันสีขาว
รถ
ไปจอดไว้หน้าบ้านเลย
จอดไว้หน้าบ้านเลยเฮ็ดเทอเลอร์เลย
จอดไว้หน้าบ้านเลยจอดไว้ให้ใช้ให้สอยเลย
ปาด
แอร์พร้อมพร้อมใช้
ครับอืมครับเป็นตาสวรรค์เยแอร์พร้อมใส่หยังเบิดเลย
แม่นพร้อมใช้เล้ย
โอ ครับ แล้วก็มื้อคืนนี้ครับช่างเสยเพิ่นก็มาฝันอีก
ค่ะ
ครับฝันวางเห็นงูใหญ่ครับหลายมันบ่ช่างเสย
แม่นหลายไปไสไปนำหมด
เกี่ยวกัน
โอ้ไปไสไปนำเบิดอ่าพี่น้อง
ไปอยู่จุดใดไป ไปเฝ้าไปหยังอยู่บ่บ่ให้
อืม ครับผม
ห่างเลยล่ะ
อ่ามั่นใจว่าช่างเสยว่างวดนี้ว่าบ้านเลขที่สิมา
มั่นใจครับ
อ่ามั่นใจเพราะว่าฝันดีเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับคันผู้ใดมักก็ตามคันผู้ใดเป็น เอฟ ซี ช่างเสยรอความฝันของช่างเสยอยู่
ค่ะ
ครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อครับเดี๋ยวมันสิบ่ทันครับแอดยิมกับแอดแตงโมแอดไอครับก็ได้มาตามให้แล้วครับความฝันของช่างเสยต่องวดครับก็ขอขอบบุญขอบคุณช่างเสยหลายๆนะครับเด้อครับก็สิบ่รบกวนเวลางานของช่างเสยหลายเพราะว่าอ่าส่วนซ่าซ่าซ่ามันแดดครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้เฮ็ดงานจักหน่อยกับฝนตกครับมันฝนตกมันก็บ่ได้เฮ็ดครับขอขอบคุณขอบคุณช่างเสยหลายๆคร
ค่ะ ขอบัคุณค่ะ
บครับผมอ่า ครับก็มาตามจนพ่อคุ้มค่า
ค่ะ
ได้ทั้งสามตัวบน
ค่ะ
สองตัวล่าง
ค่ะ
ค่ะ
บอกแขนๆเลย
ค่ะ
หนึ่งห้าเก้า
ค่ะ
ล่างเจ็ดเจ็ดอ่าพี่น้องอ่าลงทุนบ่หลายครับเป็นไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ใบ
เจ็ดเจ็ด
ค่ะค่ะ
เดียวเท่านั้น
ค่ะ
ครับผมเออลงทุนบ่หลายครับเจ็ดเจ็ดงวดเมื่อกี้นี่แอดยิมเก่าดิ
ค่ะ
ครับดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลวันร้อยใบพุ่นละ
ค่ะ
ครับเออเจ็ดเจ็ด ครับ
ความฝันของช่างเสยเนาะค่ะ
ครับผมอ่า
งวดออกหกหกกันไปซื้อขี้เกียจ
โอ้ <laughs> ครับอย่าเป็นได้บนได้ล่างเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออสร้างเสยก็ได้
มากกว่านี้ล่ะมากกว่านี้ล่ะ
อ่าสร้างเสยมามากงวดนี้มาแท้แน่นอนครับก็รอติดตามเนาะครับเนาะเอาก็ขอภาวนาเขาให้ได้นำกันทุกผู้ทุกคนครับก็ขอให้สายบุญของปู่หรือว่าสายบุญของช่างเสยอ่าเขาทุกๆคนครับได้ฟังความฝันของช่างเสยแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ครับเบิกบุญได้ทุกผู้ทุกคนหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับด้วยความฝัน ของช่างเสยกันไปเขากับตัวเลขของปู่คือเก่าครับเพราะว่าปู่ผมขึ้นกับสิบเก้า
ค่ะ แต่ว่าได้ยินไอ้แม่ครูคร่าวๆไว้แล้วได้ยิน แต่ว่ายังบ่เปิดเผยแม่ครูว่าฝันคือกันค่ะ
ฝันคือกัน
สองตัวโคโลซั้นนะ
สองตัวโครัวอ่ะครับช่างเสยกับแม่คู่ผู้ใดสิฝันแม่นงวดนี่
แม่น ค่ะสิ
ครับมารอติดตาม
ฝันตรงกันบ่เนาะ
อ่า
ค่ะก็จบไปแล้วเนาะค่ะ ความฝันช่างเสยค่ะ ฝันได้สามโตตรงๆ แล้วก็เลขล่างเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับท่านใดที่ฟังบ่เข้าใจเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ ช่างเสยค่ะฝันว่าปู่ตานี่เอารถเก๋งคันสีขาว ยี่ห้อ Honda ไปให้เนาะค่ะท่านผู้ชม จอดไว้หน้าบ้านเลยว่าซั้น แต่ว่าบ่เห็นป้ายทะเบียนเนาะค่ะ ก็เลยเอาเลขหน้าเอาเลขบ้านให้เนาะค่ะ ก็คือหนึ่งห้าเก้าค่ะท่านผู้ชม มื้อต่อมานี่ฝันว่าฝันเห็นงูเนาะค่ะ เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาเนาะค่ะ งูใหญ่งูน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม ช่างเสยเลยฟันธงให้สองตัวล่างแข็งๆสองตัวเน้นๆเลยก็คือเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดเนาะค่ะที่ตามเลขช่างเสยค่ะค่ะฟ้าวไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ สำหรับท่านใดเนาะค่ะอยากทราบอายุช่างเสยเนาะค่ะ ช่างเสยนี่อายุห้าสิบห้าเนาะค่ะ เกิดพศสิบเอ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นเป่าเนาะค่ะก็รูดไว้แน่เนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าสิเป็นแนวทางอาหารกลางวันกลางคืนหรือว่าแนวทางงวดหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ได้มาตามความฝันช่างเสยให้แล้วเนาะค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจทางช่องนำเนาะค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ นี่ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งหกสอง